ม.1 นี่
แล้ว
ไปเชื่องเลย แสดงว่าม.1 เงินใหม่แล้ว
ขาดเลย
ขาดเลย
ได้หมดหนึ่งคนนี้
บนดูแต่ยังวางดูนะ ก้นชอดเลย มันดูเอาทั้งก้นวางดูค่ะ
สิได้ก็สิได้หน่วยนึง
FC เพิ่นก็ถามมาแล้วก็ทั้งแม่เพิ่นก็โทรมาถามอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ถามในความเป็นห่วงแหละไอ้เจ้านั่นได้คุยกับในบอกในบ้านเรื่องสำมะโนครอบครัวอยู่บ่เพิ่นว่า
ยังอยู่
อ๋อ คนเฮาถ้าบ่มีสำมะโนนี่ยากเลยน้องเอ้ย ลองถามเบิ่ง แล้วก็ถ้าโทรถามทั้งวันพี่น้องทั้งพุ่นเบิ่ง
โทรมานะหั่น โทรหาลุงมานั่น ลูกชายเพิ่นฮับก็เลยว่าสิเมื่อเฮ็ดนาอยู่พุ้น ก็เลย น้าบ่าวเพิ่นเฮ็ด
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เบิดสู่สู่สุคนเด้อก็ยินดีต้อนรับช่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะทางสบุญกะได้เข้ามา ทางเฮือนน้องสาวมาเยี่ยมมายามก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามอีกเนาะ โดย วันนี้กะทางเฮากะสิ มีเรื่องมาถามน้องแต๋วอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ที่ FC เพิ่นกะถามมา ให้ความสำคัญเรื่องนี้สิเฮ็ดดินๆกะบ่ได้เด้อเพิ่นน่ะถามน้องเพิ่นแน่อยู่นำบ้านนำเมืองเนาะ โอ้นางยิ้มแป้นๆมาโห อ้าถ้าบ่เลดกันเนาะ ตูนี่บ่แม่นหยังนะเปิดเท่าไรเกาะมือกูเทื่อ
คิดว่าบ่มาแล้ว
ฮะ
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้ว คือแต่คือแต่อาบน้ำกับน้ำ แม่นอยู่บ่อาบน้ำคือแต่คือแต่
อาบน้ำแล้วไปเบิ่งของกิน
บ่อ๋อ อ่ะสบายดีเด้อเนาะ
เลย
ไปสิใช่ค่ะ
นอนแล้ว
นอนแล้ว
เลย
โอ้เอื้อยอันนามาสิว่าสิมาดินน้ำ
แล้วก็ทูเพื่อนแล้วแล้วก็เอาลูกนอน
บ่
แล้วก็อาบน้ำ
อ๋อ น้องพิง น้องพิงอะไรมาเลยก็ตื่นได้สิหน่อยนี่เสียงน้องพิงจัดการนี่ โอ้ อ่ะชิ้นหมู ชิ้นหมูแห้งสามมัดเจอไว้พอได้ปิ้งป้อนมาหน่อย
เลย เมื่อวานนี้พากันลุกบ่ได้
เป็นหยัง
มันไข้
เป็นไข้ อ้าวมายืนพี่มายืนพี่
มื้อนี้ไปได้ก็เลยไปหาหน่อไม้ซ้ำ
อ่าน ลูกเลยค่ะ
ไปเนาะ
นั่นเด้อพาแต่ลูกไป หน่อยก็เป็นทั้งแม่ทั้งลูกมันยังยากได้อเจ้า
ไปแล้วอันใดเฮาหาได้เฮาก็หาก่อน
อืม เอาบัดนี้ ก้าผู้ กกกระป๋องหน่อยเนาะ โห
ไปถ่ายได้ปลาไปเอาแล้วก็
เอามาลูก สากระโปรงเหียน โอ้ my god โอ้ my god มาพี่ มาพี่ จะไปใช่นะ ขึ้น
สิใส่นอน
น้องนอนเลยลูก น้องนอน ไม่มาดินน้ำสาวแตวกันลูกไว้
จอบบังรถ นอนกองก้นอยู่
ไปเบิ่งดูแตว ไปปลุกดีนะฮะ เอ๊ะ ไปเบิ่งดูหัน พิงบ่ได้ย่านไผได้น้องพิงนะ
บ่ได้นุ่งโชงจ้ะ
โอ้ย บ่กล้าเข้าเฮ้ย สิใส่เจอน้องพิง
นอนกองก้น บ่ได้นุ่งโชง
เดี๋ยวบ่ได้จะให้น้องลูกหล่ะ บ่ได้จะให้น้องลูกเด้อ อย่าเอาปุ้งให้น้อง เดี๋ยวก่อนลูกหล่ะ มาก่อน มาก่อน ไป ไป ให้น้องนอนก่อนลูกหล่ะ ไป ไป สบายดีป้าลุงนะลูก
ไม่ก็ ไม่ก็
My God My God ว่าเห็นน้องนอน โอ้ my God เพิ่นน่ะ เอาไปสั่งกันแน่ ไม้เบิดแล้ว
โอ้ ไม้เบิดอีกแล้ว
อ๋อ
ไม่ก็ ไม่ก็
สบายดีป้าลุงนะลูก สบายดีป้าลุง โอเค ใส่เกิบลูกเด้อ ใส่เกิบลูกเด้อ หืม อันนั้นให้พ่อพาเล่นลูกเด้อ บ่ได้จะไปลงเหยียบผักสาวแตวโลดนี่เด้อ
เพิ่นเมื่อยเล่น เหยียบขี้ดิน
พ่อเอ้ย ไปเอาอันเกิบเพิ่นหน่อย แล้วป้าไปหั่นน่ะ
แม่
บ่ บ่งลาย ถามสาวแตวว่าบ่งลายซ้ำ
บ่ได้เด้อลูก
บ่งลายลูก บ่งลาย
เอาเกิบ
บ่มีก้น
รถบ่มีอ่านได้ลูก เจ้าบ่เอารถถีบเจ้ามาขี่กับน้อง
บ่มีก้น
เบาได้หน่อย ให้อยากไล่แพงแน่เนาะ
นั่นแหละ พอดีจับแมวอยู่ตรงนี้
โอ้ เอาไปขี่พุ้นลูก
ผู้ปามาพี่
ผู้ขี่ ผู้ขี่เทิงผู้ไป
ผู้
บ่มีอันนี้
บ่มีอันนั่งนะ บ่มีอันนี้
บ่มีอันนั่ง
แล้วน้องซิ่งบ่แห้งเหรอ เฮ้ย ไป
แม่มาค่ะ
เออ บ่ แม่จะถามสาวแตวเบิ่ง ไปใช้อันนั่งนะบ่
นี่นี่
ฮะ
บ่มีน็อตใส่
มีน็อตใส่ซ้ำ แน่ แขกเอาไปแล้ว สาวแตวว่า แขกเอาไปแล้ว
ฮ้อน
ฮ้อนเอ้าใช่เนาะ ฝนเซาตกเลย เอ้าครับ เฮ็ดกินยังอะนะ
นึ่งเห็ดปวก
นึ่งเห็ดปวก สุกแล้วบ่
ยัง
ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู
ต้มหน่อไม้ไฟไหม้หม้อซ้ำ
เฮ็ดจังได๋ต้มหน่อไม้ไฟไหม้หม้อ บ่
ไปดูเพื่อน เพื่อนแล้ว แล้วก็อาบน้ำ
สิใส่ตื่นป่านนี้แหละ หนึ่งเฮ็ดจังไดนี่เฮ็ดสิเฮ็ดส้มบ่
หนึ่ง
แล้วก็เฮ็ดบวกบ่นี่คือดอกใหญ่แท้
ใหญ่
บัดทางบ้านเอื้อยดอกใหญ่แน่ดอกน้อยแน่
ใหญ่ ดอกใหญ่
ไปหาได้เท่านี้บ่
บ่ป้าเพิ่นเอาให้
ป้า
เสี่ยวเพิ่นไปหา
โอ้
ไปหาหน่อไม้
ใช้หน่อไม้จะต้ม
อยู่ประสานเพิ่น
ต้มหน่อไม้ให้ไม่เหมาะ
เลย
ใส่น้ำน้อยอีดิ
บ่น้ำเต็มหม้อแต่ว่าถ่านมันเต็มเตา
ทานแห้งบ่
เลย
อืม
ไม่โห
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไม่ไหม
เออหน่อไม้บงเนาะ
ไม่เผา
หน่อไม้เผาแล้วได้บัดนี้นะ
เผา
ขิวเลย โมเป็นหน่อไม้อันต้มเลยมันเป็นหน่อไม้เผาบัดนี้
เป็นไม้เผาเลย
แกงคักๆเลยไม่น้อยทำนี่เนาะ แกงแต่คือว่าได้กินอยู่ผู้เดียว เอ้ยกินบ้านในแกงใช้มีขนุน
หาสามกอง
หาใช่
นั่นอยู่ในบ้าน
จะเข้าไปหาทางในบ้านพุ่น
เลย อยู่ท้องนาเจ้า
ตรงหน้าพุ่น
พอดีได้เต็มกระตา
เอ้ย
เดี๋ยวพริก
ว้าวจะไปกินกันไม่ต้มได้เนาะ
เลย
ไม่ต้มมันใหม่ก่อนได้
ไว้ก่อนนะ
เฮ้ยเฮ็ดโบได้สิใหม่หน่อยนี่
โอ้เป็นยังอยู่กับนี่
จบด้วยได้เห็นว่าแต่เพิ่นหนูพยังแน่เนาะ
เขาคิดว่ามันบกง่ายเขาก็เลยอาบน้ำ อาบน้ำกำลังมวนเขาคิ้วอยู่
ต้มใส่หม้ออะไร
เอาไปเชื่องแล้ว
หม้อหนึ่งนี่ ไปเชื่องเลย
นะ
แสดงว่าหม้อหนึ่งเงินใหม่แล้ว
ขาดเลย
ขาดเลย เธอ มาถิ่มเลย
นี่อยู่กองเตียง
ใช่อยู่ใส่
ดีอยู่กองเตียง
มึงดูมึงดูมึงดูค่ะมึงดูค่ะ
บ่เห็นเอื่อยมาบ่ได้เสื่องเลย
อ้าว เสียงมาสร้างเนาะ
สิได้หมื้อหนึงก็ได้
มึงดูแต่ยังวางดูนะ ก้นชอดเลย มึงดูค่ะเอาทั้งก้นมามึงดูค่ะ
สิได้เลยก็สิได้หน่วยหนึง
ก็บอกง่ายใช่เนาะ
มันแห้งหมด เขาเอาถ่านก้อนใหญ่ใส่
เดี๋ยวจังว่าหมอหนึ่งคือหมอใหม่เทพมันนี่วะ
ถ่านก็จะเผาเองแหละเพราะว่ามันบ่กล้า เอาก้อนใหญ่ๆใส่มือ
ทานตัวก็อันเผาเองนั่นก็อายุได้เอ่ยเมื่อดังนะ ตัวเจ้าให้เอื้อยนะเจ้าให้เอื้อยจักชอบกว่ามื้อนะ สอง สาม สามสอบบ่ จะไปใส่สี่แหละ เอ้ยว่าอันเอาส่ำนั้นน่ะ อาจสิหลังไปเบิดสอบหนึ่ง เพอส่วนหลายบ่ค่อยอันนั่นเด้ มีแต่
เบิดห้าสอบเลย
เจ้านะ เบิดน้ำม่วงบ่ <laughs> เบิดน้ำม่วงเจ้านะ บ่แม่นเบิดน้ำหยังดอก เพราะว่าเฮ็ดม่วงมันต้องใช้ถ่านเขียว
สอบหนึ่ง
ช่วงนี้หน้าฝนนี่ยากได้นี่เนาะ ปีกพายไปพี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ งามขึ้น งามขึ้นเลย ไปทางใดเลย เฮ้ย ลูกสาวข่อยบัดนี้ ปุกสีใส่เด้อบ่ จะเอาปุกมาดิ้นกับน้องพุ่นละ
วัดบ่
นั่นแม่น ยังต้องไปทางวัดพุ่นแหละ เบิดแล้วบ่ของถั่วตัวน่ะ
เก็บไว้ให้แล้ว
หืม
เก็บไว้ให้แล้ว
เก็บบ่ไว้กินรอด มันมีอยู่ในเฮือนน่ะ เขาเจ้าเอามาให้อยู่
เก็บแล้ว
ถั่วใบตามใบหยังกินรอดเจ้านะ
บ่อยาก
<laughs> บ่อยาก
กินกู
<laughs> บ่อยาก มีแต่เช้าเย็นได้ตำ แต่ว่ามีอยู่ในเฮือนกำหนึ่งซื้อไว้ก็กับอันใดไผก็เอามาให้บ่ฮู้ เพราะแต่ละมื้อบางทีทำอยู่เฮือนน่ะ ผู้นี้ผู้นั้นเพิ่นเอามาให้เด้ มื้อนี้เขาเจ้าก็เอาไม้ไผ่หวานมาให้ยอดชำแข้งน่ะสองยอด มะม่วงสองถุง
เอายอดลงบวบบ่
ฮะ ส่วนหลายเอ้ยบ่ค่อยนั่นได้ยังบ่ มีแต่จันผักกะแยงใช่แล้วได้ ผักกะแยง ผักกะแยง เป็นจังได๋ เห็ดปวกทางบ้านบ่ได้ออกหลายบ่
ก็หลายอยู่ เพิ่นก็จะไปหา
บ่คือบ้านเอื้อย ป๊าโธ่ ได้ผู้ละหาบ ทางพ่อมัน ถ้าพ่อมันนี่ก็หาบหนึ่ง ถ้าแม่ก็ได้สอง แต่ว่าเพิ่นละหนึ่งเฮ็ดส้ม
เพิ่นว่า
เสียงไผ เสียงลูกสาวน้ำฝนบ่ โอ้ เสียงสีใสนะ
ยังบ่ตื่นง่ายแล้ว
<laughs> บ่ตื่นง่าย อย่าไปเผลอได้หนึ่งเห็ดปวกตัวนะ ใหม่อีกรอบสองนี่บ่ไหวได้เนาะ
บ่ไหวแล้ว ใช่ แต่ว่ามีหม้อหนึ่งสำรองอยู่
จำนั้นพอแห้ง
บ่น่าสิไหม้นะ คือว่าน้ำยังหลายอยู่
ก็ไหม้ไวเนาะ ก็ต้มหน่อไม้มันบ่ได้ไหม้ง่าย ใช้น้ำหน่อยหั้นแหละ
ใส่เต็มหม้อ
โอ้ย ไปเนาะ โต๊ะตั้งก่อน น้องแตว น่ะถิ่มแล้วของปุ่งก็ ซื้อปุ่งมาขนมว่ามาฝากน้องเพื่อมาฮอดน้องเบิดเลยขนม <laughs> ยังเหลือแต่ของปุ่งกินบ่ได้เด้ <coughs> เอาไอ้มื้อนี้ทางเสาเย็นบ่อยู่มื้อนี้เสาเย็นไปหาเฮ็ดมื้อนี้ เนาะ หาน้องแต๋วคือมืดใช่ปะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแต๋วจะมานั่งพี่ดูเจ้านะ แบบคือว่าหน้าคือไปดำปานใดคือมืดแท้หน้าเจ้าอะ เออเนาะ ผู้บ่าวเห็นนะบ่ไหวคือว่าหน้าลำคำเครียดแท้หัว
บ่เป็นหยัง โทรหากันอยู่
โทรหาอยู่บ่ โทรหากะ ใจเย็นเด้อน้องเด้อ
โดย
บ่ต้องรีบฮอด
ขึ้นฮอด ม.1
ยี่ห้อหนึ่ง โอ้ย ยี่ห้อนั้นได้ ยี่ห้อ ม.1 เด้อ มีไผเฮ็ด เฮ็ดเองเจ้าของ วันนี้กะลงไฮ่ลงนาเลยเนาะ มีเรื่องหนึ่งอัน เอื้อยอยากถามแต่ว่า
เลย
FC เพิ่นก็ถามมา แล้วก็ทั้งแม่เพิ่นก็โทรมาถามอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ถามด้วยความเป็นห่วง และเพิ่นก็ถามว่า ไอ้เจ้านั่นได้คุยกับนายบอกนายบ้านเรื่องสำมะโนครอบครัวอยู่บ่ เพิ่นว่า
ยังอยู่
อ๋อ คนเฮาถ้าบ่มีสำมะโนนี่ยากเลยน้องเอ้ย ถ้าเกิดว่าเจ้าไปสิเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เนาะ เฮ็ดบัตรไปเฮ็ดเวียนอยู่ไทยอยู่หยังก็บ่ได้เด้ สมมุติว่าเฮ็ดบัตรหรือว่าบัตรประชาชนเฮาอย่างน้อยก็บ่มี มีอันน่ะบัตรประจำตัวหรือว่าสำมะโนนี่ก็เอา มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไคอยู่ เวลาไปหาหมอหาหมอมันก็สำบาย ก็ลองถามเบิ่ง แล้วก็ถ้าโทรถามทั้งวันพี่น้องทั้งพุ่นเบิ่ง ปีไรเพิ่นลงมาเปิดเฮ็ดสำมะโน
ส่วนหลายสิเป็นเดือน 6 แต่ละปี
ปีนี้บ่ได้มาบ่
บ่ฮู้ ยังบ่ได้โทรถาม
อ๋อ
โทรมานะหั่น โทรหาลุงมื้อนั้น ลูกชายเพิ่นฮับ ก็เลยว่าสิเมือเฮ็ดนาอยู่พุ้น ก็เลยน้าบ่าวเพิ่นเฮ็ด
อ๋อ เจ้าสิเมือเฮ็ดนากับไผ
กับน้องนี่
น้องผู้นมุดนะ
หลายคน
อ๋อ เพราะว่ามีเงินมีคำหั่น ทาง FC ก็ถามมาหลาย เอื้อยก็มาเรื่อยอยู่ แต่ว่าส่วนหลายก็บ่ได้ถามเนาะ ก็ถามเบิ่งว่าถ้ามีอันใดอิหยังมีไผยืนยันหรือว่าอันนั้นหั่น ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอาจสิช่วยเจ้ามาก็มี แล้วก็ทางในบ้านพี่แหละ สมมุติว่าเจ้าต้องได้อันว่าย้ายอยู่มาอยู่พี่อยู่แล้ว โอ้ เฮือนซานเฮาก็อยู่พี่เบิดเลย
ข้อยว่าสิมาเอาใบยกย้าย แต่ข้อยก็ยากเมือ
บ่ สำบายสิเมือเอาใบยกย้ายหั่น มันต้องมีเงินก่อนเนาะ ถ้ามีเงินแหละ เอื้อยสิพาเมือดอก เมือเอาใบยกย้าย แล้วก็ใบยืนยันจากนายบ้านทางพุ้น
โดย
สบายนั่นกะ ซำบ่มีอะ บ่พาเมือก็ได้ เมือก็บ่มีความหมาย เอามาก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
ถ้ามีพุ้นแล้ว ปีหน้าพุ้นแล้วก็สิเฮ็ดได้
ปีนี้มันเบิดแล้วเนาะ แต่ก็เฮ็ดได้คือได ถ้าว่ามีเงิน
ถ้าให้มีเงินก่อน ปีหน้าก่อน
ปีหน้าสิมีเงิน
ปีหน้า ปีนี้เฮาก็หาก่อน
ปีนี้หา
โดย สิฮอดยามหน้าแล้วเฮาก็หาก่อน
จะเฮ็ดหยังยามหน้า
หาเฮ็ดเวียกนำเขาหั้นแหละ
ลกกานี่
โดย
โอ้ย เพิ่นสิได้ 4-5 ล้าน มันบ่ได้ง่ายเด้น้องเอ้ย เฮ็ดลกกา นาจักท่ง
ส่ำเฮาหาได้หั้นแหละ
เพราะว่าคนก็ถามมาหลายเรื่องสำมะโนนี่ แล้วก็มันเวลามันเป็นหยังในบ้านในเมืองเนี่ย ก็บ่เป็นคนที่ว่าตกหล่น สมมุติว่าไอ้ว่าขอโทษ คนตายหรือคนเสียเนี่ย เพิ่นก็มาเก็บเงินประกันภัยนำอยู่บ่
บ่ เฮาบ่ได้เข้า เฮาบ่ได้เข้าสมาคม
คือบ่เข้าน้อง ถ้าบ่มีสำมะโนเพิ่นก็ให้เข้าอยู่ เพิ่นจดให้จดใบเสียนำเพิ่นโลด เกิดว่าขอโทษเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ ว่านี่ก็คือบ่ได้ว่านั่น บางทีคือเจ้าหรือว่าลูกเนาะ อันแบบว่าอนาคตนะ แต่เฮาเป็นโดดเดี่ยวเลยได้ บ่ได้มีไผเสียนำเฮาเลยได้บัดนี้ เรื่องนี้หั่น ขนาดเอื้อยตอนนั้นหั่น เอื้อยอยู่นำพ่อแม่ ขึ้นชื่อนำสำมะโนครอบครัวอยู่ แต่ว่าเอื้อยก็เสียต่างหาก เพราะว่าตัวนี้หั่นมันเพิ่นบ่ได้เกี่ยวว่ามีสำมะโนหรือบ่มี เพิ่นสิจดไว้นำหัวขัวของเพิ่นเลยเด้ ว่าเฮาเริ่มเสียตั้งแต่ปีใดเดือนใด เพิ่นเก็บเดือนเฮือนละเท่าไหร่ในบ้านนี่
บ่ฮู้
บ้านเอื้อยหั่น คิดเป็นหลังคาเฮือนละไอ้ 30,000 แต่มันเป็นบ้านใหญ่บ้านเอื้อยเนาะ ว่าขอโทษ ว่าสมมุติว่าเฮือนหลังหนึ่งเพิ่นมีคนเสียละ ถ้าว่าบ่มีเงินนี่ก็ยังพอแก้ไขเก็บเงินอันว่าอันนี้นะ เงินสังคมเนาะ เพิ่นเอิ้นบ่ เงินสมาคมบ่ หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นเงินประกันภัยเนาะ เงินค่าหัวคนเสียนั่นแหละ ได้ค่าอะไรหยัง ค่าหีบค่าโลง ค่างัวค่าหยังก็ยังได้เด้ เพราะมันเป็นบ้านใหญ่ คืออันนี้บางทีเฮาก็บ่ฮู้อนาคตของเฮามันสิเป็นมันจั่งใด บ้านเมือง ตื่นแล้ว ตื่นแอะแอะละ
นอนบ่เฮิง เพิ่นบ่สบายนี่
เจ้าก็อย่าพาลูกไปบุกบืนได้ เป็นหนักมามันยากเลยน้องเอ้ย
แม่น
ลองถามเบิ่งน้องเอ้ย ที่มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่มา แล้วเพิ่นอยากจะซอย แต่เพิ่นซอยเฮือนว่าเป็นหลังก็ยังได้เนาะ เพิ่นบางทีผู้มีใจบุญเพิ่นอยากซอยเฮ็ดสำมะโนให้ก็มี เพราะเพิ่นก็อยากฮู้แหละว่าทางพุ่นสิรับเซ็นรับรองให้เจ้าบ่ แล้วก็ทางพี้สิรับเจ้าบ่นะ แต่ว่าถ้านั่นก็บ่ยากดอก ทางบ้านเจ้าหั่นก็มีแต่ทางบ้านเจ้าหั่นได้สำคัญ แบบเจ้าหั่นชื่อในสำมะโนอยู่พุ่นมีบ่
มี แต่ก่อนมี
แต่ก่อนมี แต่ตอนนี้
บ่มี บ่มีเฮิงละ 20 ปลายปีละ
แม่นได้ เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนสำมะโนไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่น
5 ปีบ่ 5 ปีเปลี่ยนเทื่อหนึ่งเนาะ เพิ่นจะเปลี่ยนสำมะโนใหม่ เฮาสิว่าไอ้แบบบ่เป็นหยังบ่ได้น้องไอ้ตัวนี้นะ มันสำคัญนะ
แม่น
สมมุติว่าเจ้านี่ไปหาหมออยู่โฮงเฮียน หรือว่าไปหาหมออยู่เซโน เพิ่นรับบ่ได้สิเนาะ ไปโฮงหมอแขวงเฮามีสำมะโนแล้วก็ผ่อนเบาอีกได้ จ่ายครึ่งต่อครึ่งเลย เพิ่นซอย โฮงหมอแขวง ตื่นได้แล้ว อิหยังบาดนี้
นอนก็บ่เฮิง ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งดูหา นอน เอานมให้กินไปเนาะ สีสันพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่กะได้เข้ามาถามทางน้องแต๋วเพิ่น เรื่องเฮ็ดสำมะโนครอบครัวได้พี่น้องเอ้ย กะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นถามมาหลายอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ แต่ว่าตอนนี้หั่นเพิ่นยังบ่ได้ฝากเงินมาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นถามมาเรื่องว่าน้องแต๋วก็มี อยากให้พาเฮ็ดสำมะโนครอบครัว ถ้าว่ามีงบสาวบุญพาไปเฮ็ดก็ได้ เพราะว่าคือน้องมวยหั่น ทางสาวบุญก็ยังพาทางน้องมวยกับแม่เพิ่นไปเฮ็ดเนาะ ตอนนั้นให้อ้ายเพิ่นซอยมา ถ้าสาวบุญจำบ่ผิดนี่ประมาณ 4 ล้าน 5 หรือ 5 ล้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแหละ น้องมวยก็เพื่อสิได้ แต่ว่าบ้านเพิ่น บัดน้องมวยบัดมีทั้งพ่อแม่เฒ่าตานายรับผิดชอบ อันรับรองให้อะเนาะ ก็ได้ง่ายแน่ แต่ว่าน้องแต๋วนี่บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดพี่น้องเอ้ย <coughs> มีแต่ว่ารอถ้าเบิ่งเนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็สำคัญในครอบครัวเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าคนบ่มีสำมะโนครอบครัวนี่ เฮ็ดอีหยังมันก็ลำบากเนาะ เฮ็ดอีหยังก็ลำบาก แม่เฮาสิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หรือว่าไปโฮงหมอเนาะ ต้องมีสำมะโนครอบครัวไปยื่น หรือว่าเฮาไปคลินิกทั่วไปนี่ก็บ่ปานใด แต่ว่าเฮาไปโฮงหมอใหญ่ๆ นี่ต้องใช้สำมะโนครอบครัว ถ้าโฮงหมอแบบอันนั้นคือโฮงหมอสะหวันนะเขตเนาะ โฮงหมอแขวงนี่ ถ้าว่าเฮามีสำมะโนนี่เพิ่นก็สิลดผ่อนให้เฮา เพราะว่าอีหยังเพิ่นเอิ้นว่า ซอยประชาชนซะเนาะ เคิ่งต่อเคิ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ามีสำมะโนครอบครัว ถ้าบ่มีนี่ก็คือเพิ่นคิดแบบเต็มเนาะ มันก็สิหนัก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เข้ามาเยี่ยมมายามทั้งพ่อแม่พี่น้องป้าลุงก็เป็นห่วงน้องแตวเนาะ อยากให้ทางสาวบุญมาบอกมาเตือนน้องแตวเรื่องสำมะโนครอบครัว แล้วก็เรื่องในชีวิตคู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชีวิตคู่นี่ก็ให้น้องเบิ่งไปก่อน ก็บ่มีไผว่าห้ามให้น้องเพิ่นอยู่ตัวคนเดียวหรอก ก็มีได้ แต่ว่ามันกะให้เบิ่งกันไปก่อนซี้นะเนาะ เพราะว่าทางเพิ่นเป็นห่วงหั้นแหละ ก็ยังดีได้มีคนเป็นอันใด เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็คอยเตือน ถ้าบ่มีเพิ่นนี่กะสิลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นน้องพิงตาตีบก็อยู่พุ้น พอดีกับพ่อเพิ่น พอดีกับน้อง น้องบัดนอนเนาะ จังใดแหละ เงียบเลยบัดนี้ พ่อแม่ เจ็บคอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เจ็บคอ เจ็บคอหุ่มๆ อยู่ตอนนี้ ว่าแหละ อากาศมันบางทีเฮาไปถึกฝนถึกหยังแน่เนาะ ถึก แต่บางทีเฮาอากาศร้อนๆ นะ ไปตากฝนสิ แม่นไผแม่นหม้อหรือจักแต่เว้ย เบิ่งก่อน ว่าแต่ยั่วลูกนอนหรือไผแม่นหม้ออันหนึ่งเฮ็ดได้บ่จัก หนึ่งเห็ดปวก เบิ่งให้น้องสาวก่อน โอ้ น้ำมันยังหลายอยู่ โอเค ไปพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าเราใหม่หม้ออีก โอ้ย บ่ได้กินเลยเนาะ หม้อหนึ่งซอดไปด้วยหนึ่งเหรอ หัวสิไคร้นี่ก็เพิ่นอยากเอาให้เมือปลูกนี่ รอบเฮือนรอบซานมีผักมีหญ้า หรือว่าโอเคละ เบิ่งดูไผไหม้แล้วกี้นี่ <laughs> เบิ่งแล้วยังบ่ได้ไหม้ นึ่งแต่เฮิงแล้วบ่ นึ่งดีได้อ เฮ้ย บ่สุก เมาเห็ดทั้งแม่ทั้งลูกพอแฮงได้ คาไว้ซี่บ่ ไปใส่ผู้สาวเพิ่นให้คาหม้อไว้ซี่เพิ่นน่ะ
อ๋อ กำลังหาอันใส่อยู่
ยัง เพิ่นว่าว่าถ้าได้ลูกก็ได้ลูกยากบ่
ยาก ใส่ค่ะ
ถือกันบ่เจ้ากะ
ถือกัน
แต่กันยังเฮาตำแจ่วนี่ สากแจ่วเพิ่นก็บ่ให้คาครก
นั่งบันไดก็บ่ได้กินน้ำโคกบ่ได้กินน้ำหมอก็บ่ได้
มันเฒ่าแล้วเนาะ เห็ดปวกภาษาไทยเอิ้นเฮ็ดหยังแต่
ลืมแล้ว
ฮะ
ลืมแล้ว
ลืมเลย เห็ดปวกภาษาไทย เห็ดหยังให้พี่น้องคอมเมนต์มาบอกนี่เด้อเนาะตั้งแต่ว่าลืมเลย
ว่านี่คือกัน
บ่
คือว่า
แต่ภาคอีสานเฮานี่ก็เพิ่นก็ยังเอิ้น บางคนก็เอิ้นเห็ดปวกบางคนก็เพิ่นก็เอิ้นอีกแบบนึง
เนี่ย
เห็ดโคนบ่แม่นบ่
โมโห แม่น
ถ้าเอื้อจำบ่ผิดได้เห็ดปวกนี่อาจจะเป็นเห็ดโคน
บ่เป็นหยังตอนแรก FC เพิ่นส่งมาบอกครับ
เออ <coughs> สิแม่นอยู่
ทำบ่ฮู้อยู่
<coughs> จำบ่ได้เลยเอื้อยกะ พออยู่ไทยบ่เคยกินเห็ดปวกจักเทื่อเนาะ
ลองมื้อลองจับเจียวบ่
ฮะสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
บ่เมาติ
เฮ็ดเลยลองกัน
น่ะแนวมันเมาให้กันลองก่อนเนาะ
อ้าวแต่ยังมีอายอยู่
<laughs> มีอ้ายเจ้าได้จ้ะ
ชี้ชัยยังน้อยอยู่
สิแซงน้อยอยู่ดูแลบ่ได้บ่ ว่ากินมันบ่ออกผลไว้ได้อาดอกอีน้อย
จะเลยสิเผาเล็กบ่ทัน
อาดอกอีน้อยนี่ก็ได้เบิ่งดูค่ะแจ่วค่ะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เจียวก็เข้มเลย
แจ่วก็เค็มอีก ฟ้า
เจียวบ่
แซ่บๆ มาเก็บไว้จะถั่ว พอละ กินแกงอันเห็ดปวกมาอะไรกันเนี่ยเก็บไว้กินตอนแรกด้วยจ้ะ ปิดไว้ดีได้ตื่นมันมากินเบิดเดี๋ยวพอแห้งแล้วจะเจ็บใจอีก ใช้ถ้วยแล้วแต่มันยังกวบง่าย
เสียเขาไปไว้
ป้าฉัน เข้าไปในพู ในไปปูปิดประตูไว้อีกพอแห้งแล้วเนาะ ถูเฮือนถูซานแล้วคนน่ะ อ้าโธ่ <coughs> ไอสะบุนก็เจ็บคอ ขังเฮือนขังซานสำรวจก่อน พักตัวที่ว่าขายบ่ได้นี่ก็ว่าขึ้นงามเอางามเอาแท้เนาะแต๋ว ตัวแนวที่ว่าขายไล่กินได้นี่คือว่าบ่งามปานใด พักกันนะแบบสวยงามในเฮือนในชานนะเนาะ
ลกให้เขาเจ้าซ่องเทื่อละ
ไปกินบ่
เจ้าเสียไปปลูกไว้กิน ปลูกไว้กิน
ไปสั้นโอเคให้พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็มีแต่ประมาณนี้แหละ เข้ามาเยี่ยมมายามแล้วก็ถามเรื่องสำมะโนครอบครัวลองเบิ่งน้องเอ้ยมีเงินมีคำก็ถามเสื้อไปก่อนเพื่อมีเงินมีคำ เฮาก็จะได้ฮู้ว่าเฮ็ดได้หรือบ่ได้เนาะ
แม่
ว่าเฮาอยู่กับลูกสองคนนี่สามารถเฮ็ดได้บ่แต่ว่าที่เอ้ยเฮ็ดให้แม่น้องมวยหั่นก็อยู่โลกก็อยู่สองคนแม่ลูกคือกัน โอ้ ไปไปไปโอเคอะไปแล้วสบายดีเด้อ
โดย
ไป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 ระเบิดแล้ว ตื่นมาแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ย หายแล้วหายแล้ว อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพระคุณใหญ่ที่ได้คอมเมนต์มาบอกคอยเตือนเนาะโดยขอบคุณขอบคุณทุกๆคนเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจแห่งใจเนาะ โดยคลิปนี้ไปแล้วเด้อสบายดี